สวัสดีครับ จิตวิญญาณ 101 จิตวิญญาณของผู้สร้างมนุษย์ The Lord Jesus Christ โดยธีรพงษ์เทพกรครับ คุณครับ คุณ มีคู่รักหรือเปล่า อาจจะเป็นมีกิ๊ก หรือมี friend with benefit เอาไว้ fuck กันเนี่ย มีหรือเปล่า ผมอยากจะบอกว่า เรื่องของเซ็กเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญของการมีชีวิตของคุณครับ ชีวิตคุณนะครับประกอบไปด้วย3ชีวิตอย่างแบ่งแยกไม่ได้คือจิตวิญญาณ วิญญาณและมนุษย์ คุณนะครับคือวิญญาณที่อยู่ในร่างมนุษย์ คุณมีจิตวิญญาณ การมีชีวิตเนี่ยคุณจะต้อง แสดงออก การมีตัวตนของคุณเพื่อการมีชีวิต เพราะชีวิตคุณนะครับ คุณคือวิญญาณที่มีจิตวิญญาณ แล้วก็มาอยู่ในร่างมนุษย์ เวลาอยู่ในร่างมนุษย์เนี่ยคุณต้องแสดงออกความเป็นคุณคือความเป็นวิญญาณของคุณนะครับ วิญญาณคือความรู้สึกและอารมณ์คุณต้องแสดงออกความรู้สึกและอารมณ์ ความต้องการจากภายในให้ออกสู่ ภายนอกด้วยความเป็น ร่างกายมนุษย์ของคุณ ทีนี้ เรื่องของการแสดงออกเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญคุณจะต้องมี ซึ่งเรื่องของการแสดงออกในชีวิตคุณเนี่ย มันจะเกี่ยวข้องกับเซ็กของคุณ มันจะเกี่ยวข้องกับเซ็กของคุณ ถ้าคุณไม่สามารถแสดงออก ความเป็นตัวตนที่แท้จริง คุณไม่สามารถแสดงออกความรู้สึกและอารมณ์ความเป็นคุณ ออกมาได้ในขณะที่คุณมีชีวิตอยู่ใน โลกภายนอกเนี่ย เวลามีเซ็กกันนะครับ คุณจะมีปัญหาในเรื่องของเซ็ก ผมบอกได้เลยคุณจะมีปัญหาในเรื่องของเซ็ก คือคุณจะโดนปิดกั้น โดนกดไม่ให้แสดงออก โดยอีโก้ในระหว่างที่คุณมีเซ็กโดยคุณไม่รู้ตัวโดยคุณไม่รู้ตัว การที่คุณโดนปิดกั้น การที่คุณไม่สามารถมีเซ็กได้อย่างมีความสุขได้อย่างสนุกสนาน เนี่ยเพราะว่าอีโก้มันกดคุณไว้นะครับไม่ให้คุณแสดงออกในเรื่องของ เซ็ก การมีชีวิตนะครับถ้าคุณไม่แสดงออกตัวตนที่แท้จริงในโลกภายนอกคุณจะมีปัญหาเรื่องของเซ็กคือคุณไม่สามารถที่จะมีเซ็กได้อย่างมีความสุข คือคุณโดนอีโก้กดไว้วิญญาณคุณไม่สามารถออกมามีเซ็กได้ผมบอกแล้วว่าชีวิตคุณประกอบไปด้วย3ชีวิตอย่างแบ่งแยกไม่ได้คือจิตวิญญาณวิญญาณและมนุษย์ในขณะที่มนุษย์มีเซ็กกันเนี่ย ผม บอกเลยว่าวิญญาณคุณก็มีเซ็กด้วย และจิตวิญญาณก็เข้ามาร่วมมีเซ็กด้วยเพราะ คุณประกอบไปได้3ชีวิตอย่างแบ่งแยกไม่ได้ แต่มนุษย์ในปัจจุบันนะครับจะมีเซ็กแค่ในลักษณะของความเป็นมนุษย์ คือมีเซ็ก ที่ไม่ลงลึกในระดับวิญญาณและจิตวิญญาณ การมีเซ็กที่ไม่ลงลึกในระดับวิญญาณเนี่ยทำให้ตัวตนที่แท้จริงหรือวิญญาณของคุณไม่ได้ออกมาในชีวิต เมื่อวิญญาณไม่ได้ออกมามีเซ็กพระเจ้าหรือจิตวิญญาณก็ไม่ได้ออกมามีเซ็กด้วยกับคุณเพราะคุณยังมีเซ็กไม่ถึงในระดับวิญญาณเลย ทีนี้แล้วอะไรล่ะที่มันมามีเซ็ก แทนคุณก็คือสิ่งที่คุณใช้ชีวิตในโลกภายนอกในการดำเนินชีวิตมนุษย์ก็คืออีโก้คุณเอาอีโก้ออกมามีเซ็กหรือออกมาเย็ดกันแทนวิญญาณ การที่คุณเอาอีโก้ออกมามีเซ็กกันแทนวิญญาณเนี่ย เป็นเพราะว่า คุณไม่มีความรู้จิตวิญญาณ คุณไม่รู้ว่าชีวิตคุณประกอบไปด้วยอะไรยังไง แล้วคุณก็ไม่รู้ว่าการมีเซ็กเนี่ย เพื่อชีวิตอ่ะ จะต้องมียังไงมีเซ็กเพื่อจิตวิญญาณจะต้องทำยังไงคุณได้แต่ดูหนังโป๊หรือได้รับรู้มาจากเพื่อนหรือจากประสบการณ์ที่คุณผ่านมาเท่านั้นคุณคิดว่าเซ็กมันจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างที่หนังโป๊เขาบอกอย่างที่เพื่อนบอกอย่างที่ประสบการณ์คุณมันบอก คุณคิดว่าเป็นอย่างนั้นแต่ความจริงไม่ใช่ อันนั้นเป็นการมีเซ็ก ในระดับมนุษย์ของอีโก้ซึ่งอีโก้มันคือวิญญาณชั่วร้ายของโลกนี้มันจะพยายาม ใส่ข้อมูลหรือทำให้คุณเชื่อว่าเซ็กจะต้องมีอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งมันไม่ใช่ เซ็กเนี่ยครับมันต้องมีด้วยความรัก มันจะต้องมีด้วยความเสน่หามันจะต้องมีด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจความจริงใจ มันจะต้องมีการ สื่อสารกันการเชื่อมต่อกันในระดับวิญญาณถึงจะเรียกว่าเซ็ก คุณต้องเชื่อมต่อกันในระดับวิญญาณเท่านั้น คุณถึงจะ มีจิตวิญญาณเข้ามาร่วมด้วยซึ่ง คุณจะได้ พลังงานชีวิตได้ความผาสุกได้ประสบการณ์ได้สิ่งดีๆต่างๆ ที่มาเติมเต็มในชีวิตคุณในขณะที่คุณมีเซ็กในระดับวิญญาณแล้วมีจิตวิญญาณเข้ามาร่วมด้วยในขณะที่คุณมีเซ็กเพื่อจิตวิญญาณมีเซ็กอย่างถูกต้องแล้วก็ ขณะที่คุณมีอารมณ์ร่วมกันแล้วก็ ทำให้ สารในสมอง สารเคมีในร่างกายแล้วเนี่ยฮอร์โมนต่างๆมันเปลี่ยนแปลงจนกระทั่งคุณถึงจุดสุดยอด ถึงจะ มีการเข้าถึง พลังงานชีวิตหรือพลังงานจิตวิญญาณที่มาจากจิตวิญญาณสิ่งนี้แหละครับจะทำให้คุณมีความสุขในชีวิต ชีวิตมนุษย์คุณจะดีถ้าคุณมีเซ็กในระดับของวิญญาณและจิตวิญญาณ วันนี้นะครับคุณถามตัวเองหรือยังว่าการมีเซ็กของคุณมีเซ็กทั่วไป ในที่แบบมนุษย์เขามีการใช่ไหม ผมบอกเลยว่าไม่ใช่ถ้าคุณก้าวหน้าจิตวิญญาณเซ็กคุณจะต้องเปลี่ยนไปเซ็กคุณจะต้องทำด้วยความรักเท่านั้น ถ้าคุณยังเป็นอีโก้อยู่งี้คุณก็จะมีชีวิตอยู่แค่ชีวิตมนุษย์คุณก็จะไม่สามารถเข้าถึงชีวิตที่แท้จริงของคุณได้ เนื่องจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตของคุณมันยังเป็นมนุษย์หรือเป็นอีโก้อยู่นะครับ คุณจะต้องมีเซ็กกันในระดับวิญญาณเพราะว่าชีวิตคุณเป็นวิญญาณวิญญาณคุณจะต้องมีชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมจะบอกคุณว่าการมีเซ็กของคุณนะครับจำไว้เลยว่าคุณต้องเอาวิญญาณออกมาเย็ดกัน ไม่ใช่เอาอีโก้ออกมาเย็ดกัน คุณจะต้องมีเซ็กเพื่อจิตวิญญาณเพื่อความสุขเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นของคุณเอง